ครับ สวัสดีครับ ผมบ่าวสุวัฒน์ภูไทกุดหว้าเนาะ มื้อนี้บ่าวสุวัฒน์ภูไทกุดหว้าก็ละมาเล่าประสบการณ์เนาะ ประสบการณ์เรื่องจะเข็บเนาะ เรื่องจะเข็บพี่น้อง ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจเฮ้อบ่าวสุวัฒน์ภูไทกุดหว้าเด้อครับผมเด้อพี่น้อง ประสบการณ์เนาะพี่น้อง เว้าพื้นเรื่องจะเข็บเนาะ ยามนี้ก็มันก็เป็นยามหนาวเนาะ เฮาฤดูกาล ฤดูยามหนาวแล้ว ฤดูกาลยามหนาวแล้ว ยามหนาวว่าง่ายกันเนาะพี่น้องเนาะ ลมก็เริ่มพัดโชยมาแล้ว เริ่มเย็นละ อากาศก็เริ่มเป็นสีหนาวๆ ละ คือเดี๋ยวนี้กับบ้านกุดหว้าเฮาก็เริ่มเป็นเย็นๆ ลงแล้วครับ โดยเฉพาะเนาะ ยามนี้พี่น้อง สัตว์แมลงเนาะ สัตว์แมลงที่ได้พิษเนาะพี่น้อง ที่ได้พิษนี่ ต้องระวังเฮ้อดีๆ นะครับพี่น้อง ต้องระวังเฮ้อดีๆ อันตรายคักแท้เด้อครับพี่น้อง แนวเมื่อคืนนี้เนาะ เมื่อคืนนี้มาเจอโดยตรงเลยนะ กับลูกสาวผมเนาะ น้องพระแพงเนาะ น้องพระแพงลูกสาว มื้อก่อนนั้นก็ถืกตอดเนาะ เพิ่นก็นอนอยู่ห้องเนาะ ก็แยกห้องนอนเนาะ ห้องก็ห้องส่วนตัวเนาะ ก็จักมันละเห่าไปได้เลยเนาะ จะเข็บเนาะ ว่าง่ายก็ตะขาบมันละ ว่าง่ายภาษากลางก็ว่าตะขาบ ผู้ไทยนะฮ้องว่าจะเข็บ ผู้ไทยนะฮ้องว่าจะเข็บ จักมันละเห่าไปได้แนวเลอ หรือว่ามันเห่าก็ตะเหิง อันนี้ก็มีฮู้จักเนาะพี่น้อง จักละว่าแนวเลอเนาะ คาดซวยเนาะ คาดซวยก็ฟาดเคราะห์ไปเนาะ ก็ดีอยู่ที่มันมีตอดหม่องที่อันตราย หม่องที่อันตรายคักเนาะ มันตอดอยู่หัวไหล่เนาะพี่น้อง หัวไหล่นี่ ตอดอยู่หัวไหล่นี่ แต่ใครอยู่มันยังมีเอวเซอร์เนาะ สงสัยลูกสาวนี่ตอนถืกตอดนี่ น่าละปัดเอาทัน น่าละปัดเอาทัน กะสูงประมาณตี 3 นี่ละ ผมถามเบิ่งกะ ถามลูกสาวเบิ่งกะ ประมาณตี 3 บัดนี้ฮู้เมื่อเจ็บตี 4 เบิ่งแหน่ เหิงส่ำเด้อพี่น้องเอ้ย เหิงส่ำเด้อ สอบแล้วฮู้เมื่อเจ็บ ตื่นขึ้นมา มาหาพ่อกับแม่ ว่าเจ็บแหน ปวดแหน มันเป็นบ่คือเจ็บแหนปวดแหน กะพ่อกับแม่ก็ยังมีจักได้เท่าว่านอนเต็งแหนผู้เจ้าบ่ น้องนอนเต็งแหนผู้เจ้าบ่ คิดแต่คิดซะนั้นเนาะ มีจักว่า เพิ่นเลยแล้วมาขบมาตอดลูกสาว โอ้ย จังว่าเหลือเจอพี่น้องเอ้ย เหลือเจอ สูนแฮงพี่น้อง อย่าหายคักแต่เด้ อย่าเจ็บแทนพุ้นละ ว่าง่ายคืออย่าเฮิมตอดเฮาพุ้นละแทน ว่าง่าย เฮาผู้เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ย จักละว่าแนวเลอเนาะพี่น้อง เหลือเจอ อย่าหายแฮง ว่าง่าย แนวผมนี่ก็แต่เกิดมาผมก็มีเคยถืกตอดดอก มีเคยถืกจะเข็บตอด ก็มาเจอกับลูกสาวเนาะ โอ้ สูนแฮงเลย ฮ้ายแฮงเลยพี่น้องเอ้ย ก็เลยมาเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะ โดยเฉพาะยามนี้เนาะ ยามมันหนาวๆ นี่ละ บรรยากาศยามหนาวนะ สัตว์ได้พิษ พวกตะขาบ พวกจะเข็บเนาะ แมงงอด แมงป่องนี่ สัตว์ได้พิษเนาะ ได้พิษ สัตว์ได้พิษนี่ มันออกมาเนาะพี่น้อง ออกมาหาอยู่หากิน หาหม่องส้นว่าง่าย หม่องเลอฮกๆ หม่องเลอเป็นสีอันฮกๆ มืดๆ แน่ เป็นสีแบบซุบๆ ซื่อๆ แน่ มันมักจะอยู่ดอก สัตว์พวกได้พิษนี่ เฮาก็เฮอระวังเนาะ ก็ใครอยู่ก็ อาการก็มีหนักกะดอเนาะ ก็กินยา กินยาพารา ยาแก้ปวดเนาะพี่น้อง ก็ทุเลาลงไปอยู่ เฮาก็ตอนมันตอดเนาะ ตอนมันตอดลูกสาวก็เอาแอลกอฮอล์ล้างทาบริเวณแผลเนาะ ฆ่าเชื้อเนาะ ว่าง่ายก็ฆ่าเชื้อเบื้องต้น เอาแอลกอฮอล์ล้างแผล แล้วก็กินยา แล้วก็ไปเฮอปู่เนาะ ปู่ลำ หมอพื้นบ้านเฮานี่ละ บ้านกุดหว้าเฮานี่ละ ปู่ลำเป็นหมอเป่าถอนพิษเนาะพี่น้อง หมอเป่าถอนพิษก็เฮอเพิ่นได้เป่าเฮอก็ทุเลาลงละ ก็ดีขึ้นหลายเติบครับพี่น้อง มาเจออีกเมื่อคืนนี้พี่น้องเนาะ มาเจออีกเมื่อคืนนี้นะ ก็มาเจออีก นอนอยู่ห้องนอนนี่แล้ว บาดนี้เพิ่นมาเห่าห้องนอนพ่อกับแม่เด้บาดนี้ มีหูเมือ <laughs> ว่าจะเข็บเห่าห้องยามเหลือ กะมื้อนั้นก็ผมก็มาหา อย่าขึ้นมาหา ขึ้นมาค้นหา มาหาอยู่ มาเปิดหม่องนอนลูกสาวเนาะ มาหา มาหาไม่เห็น จักละว่าเลยหาไม่เห็น ก็เลย โอ้ อะ จักละว่าเลย เราหาไม่เห็นก็แสดงว่าฟาดเคราะห์เสีย ก็เฮอได้โชคได้ลาภ เฮอได้แต่แนวดีๆ เข้ามาเด้อบาดนี้ คิดฉะนั้นแล้ว ผมก็คิดฉะนั้นละ พอดีเมื่อคืนนี้เนาะ เมื่อคืนนี้ ห่วย ลูกสาวก็ เฮามานอนนำ เมื่อคืนนี้เฮามานอนกับผัวกับแม่กับน้องเนาะ เพิ่นก็มีจะกล้านอนเพิ่นแล้วเพิ่นย้าน <laughs> เพิ่นย้านก็เลยเฮามานอนนำ เฮามานอนนำได้สองคืนนี้ละ เมื่อคืนนี้คืนที่สองเนาะ เฮามานอน ห่วย ขบอี จักเพิ่นละขบมานี่ก็ แม่เพิ่นเลยขบอีนาง เพิ่นว่าเด้ ลูกสาว ก็นอนคือเดียวแล้วกับผัว เพิ่นก็นอนอยู่ทางเตอผัวนะ ผัวก็นอนทางเหนือซะนี่นะ นอนมันก็เตียงเนาะ เตียงมันก็ประมาณคืบนี่ละ เตียงมันนี่แม่นเตียงแบบไม้เตียงนั้นเนาะ ก็เป็นโซฟานี่ละครับพี่น้อง เป็นโซฟา เป็นโซฟานี่ละเนาะ เผลอขบ เผลอตอด ก็เลย เพิ่นก็เลยออกไปเบิ่ง คือแม่นเบิ่ง คือ ห้วย คือเป็นฮอยจ้ำๆ ฮอยจ้ำๆ แนวนี้วะ เป็นฮอยจ้ำๆ เป็นคือ ฮอยซ้ำนี่ละ ว่าง่ายก็คือไหลนะแหม ว่าง่ายเป็นสีแดงๆ ว่าซ้ำๆ เป็นคือไหล ไหลไปเลยละ ฝังเนาะ เฮาไป ก็เลยเบิ่งไคอยู่มัน ถามเบิ่งเจ็บอยู่บ่ ก็เลย เออ มีเจ็บกะดอ ตอดเทื่อที่สอง ครบเทื่อที่สอง มีเจ็บกะดอ ก็เลย ห้วย เบิ่งก่อนนะ เปิดเบิ่งก่อนนะ แม่นว่าเปิดเบิ่งก่อนนะพ่อ มีแม่นมันอยู่หั่นบ่ ตะเข็บ มีแม่นมันสนอยู่ พาอยู่อันหม่องนั้นบ่ ห้วย ก็เลยเปิดเบิ่ง เปิดเบิ่งแล้ว โอ้ย ขนโบลุกพี่น้องเอ้ย เว้ามาขนโบลุก โตห้วย คิดว่าละ ห้วย รุ่นๆ ห้วย ใหญ่กว่านิ้วก้อยจักหน่อย แม่นจะส่ำนิ้วชี้พุ้นนะครับ ตะเข็บ โอ้ย ว่ะ ห้วย ก็พาเดียวรื้อห้องแล้ว ผมก็รื้อห้อง ฮ้อนมีหลับได้นอนคืนนี้ก็พาเดียวรื้อห้อง รื้อมันหามิเห็นเด้บาดนี้พี่น้อง หามิเห็น จักมันละเต้นเอายามเหลือเนาะ ผมก็ห้วย คันหามิเห็นนี่ ผมก็มิแล้วเด้พี่น้องเอ้ย ก็มิแล้ว ก็มิแล้วเนาะ ต้องหามันเห็นได้ ต้องหามันได้นะ ว่าไง คืออยู่เจอนี่ สูนแฮงแล้วมันก็ต้องหามันได้ ไม่เห็นมึงกูก็มินอนคือเดียวแล้ววะ กูต้องหามึงมันได้ คืออยู่เจอนี่ พอดีก็หื้อผ้าออกมาเนาะ ออกมาทางนอก หื้อผู้เหลือออกมาทางนอก เบิดนี่ละบาดนี้ พอดีพระเพิ่น เพิ่นก็นั่งอยู่กับแม่ลาว นั่งอยู่ มันเลยเป็นเพิ่นเลยว่าที่อันเด็กน้อยอันเสิร์นรถเก๋งยามเพิ่นเลยนะ ยามเด็กน้อยอันเขาละนั่งเนาะ เป็นซีทบ่หรือเป็นเพิ่นละ เขาฮ้องเพิ่นเลยละ เป็นคืออันเบาะนั่งนี่ละ เป็นเบาะสำหรับเด็กน้อยยามเขาไปเที่ยวไปเพิ่นเลยนะ แม่เพิ่นซื้อมาเนาะ จักเพิ่นฮ้องเพิ่นเลย ผมจักฮ้องเพิ่นเลย ผมก็มีจักฮ้องซีทบ่ จักเพิ่นเลยละ อันนั้นละเบาะนั่งเด็กน้อยละครับพี่น้อง นั่งอยู่หั่นเนาะ ลูกสาวผมพระเพิ่น ลูกหลาน ผมก็การตะเอ็ดทำความสะอาดอยู่ห้องเนาะ กำลังเคลียร์ กำลังหานะ ว่าไง หาอยู่ห้องละ หน่อยหนึ่งได้ยินเสียงไห้ดีน โอ้ ดังเด้พี่น้องเอ้ย ดัง ดีนแฮงเด้ ผมก็มิเคยเห็นลูกสาวอันฮ้องไห้ปานนี้เทื่อนะ เต้นมา ผมก็เต้นมา แม่อยู่ ตะเข็บ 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 แม่เพิ่นก็นั่งเคยนั่นนะ หาแม่ หาแม่ เต้นมัน ผมเห็นพอดีเนาะ พอดีพี่น้อง เห็นพอดี ห้วย ใครอยู่ผมเพิ่น ห้องเอ็ดทำความสะอาด ผมก็เสื้อเกิบเนาะ เสื้อเกิบผ้าใบ ก็ตีนเหยียบเลยพี่น้อง เหยียบเลย ห้วย มันกินกับลูกกูได้แท้ สูนแท้ ตีนเหยียบ เคเอามา ห้วย ไม้กวาดสับ ตี ตี ตีเอา พอดีปู่กับย่าเพิ่นมันได้ยินพอดีเนาะ มันห้วย ดังแน่เนาะ มันไห้เนาะ มันดีนเนาะ ลูกสาวหล้า น้องพระเพิ่น ห้วย มากับปู่เพิ่นก็สูนแฮงแล้ว หามันตายแล้วนะ ตีนเหยียบมุนๆ โอ้ย ว่าเจ้าละว่าเลยเนาะ ฟาดเคราะห์ ฟาดเคราะห์เนาะพี่น้องเนาะ เจ้าละว่าซะเลย เป็นแล้วก็มันก็แก้ไม่ได้เด้ ที่แนวที่เฮาละแก้ได้ก็คือป้องกันเนาะ ระวังเนาะ จิกมุ้งดีๆ ยามนอนกับพี่น้อง จิกมุ้งดีๆ ยามนี้ก็ยามหนาว ก็เฮอระวัง เฮอป้องกัน เฮอเบิ่งคักๆ เนาะ เบิ่งนอนเฮาก็ เฮอมันเอ็ดได้ก็เฮอมันแปนพุ้นละพี่น้อง อย่าเฮอมันหกหลาย ทางที่ดีก็คือเฮาก็ต้องเบิ่งคักๆ เนาะ แนวว่าละ เฮือนต่ำเฮือนสูงก็อย่าพี่น้อง คันมันจะเห่ามานั่นเลยมันก็หามันมีอยู่นะ เพราะว่ามันได้ตีนเนาะ แนวมันได้ตีนจะเนาะเสลอเนาะ อ่ะ ผมบ่าวสุวัฒน์ภูไทกุดหว้าก็มาเว้าเนาะ เว้าประสบการณ์ให้ฟังเนาะ เมื่อคืนนี้ แล้วก็ก่อนหน้านี้เนาะ มื้อหนึ่ง ลูกสาวเนาะ ถืกจะเข็บตอดนี่ละ ก็มาเว้าสู่พี่น้องให้ฟัง ก็ได้ข้อคิดดีๆ เนาะ ก็เฮอได้รับรู้ เฮอได้รู้จักไปนำเดียวเนาะ ว่ามันเป็นแนวเลอ นั่นนั้นอันนี้ เฮอได้ระวังโตเนาะ ว่าง่าย เฮามายามหนาวแล้วดู ยามหนาวแล้วเฮาเลยเสลอ เฮอป้องกัน เฮอระวัง เอ้า ก็มีเฮอเป็นเพอได้พี่น้องเอ้ย เพอก็อย่าเฮออยู่ดีมีแฮงสุขุสุคนละ อ่ะ ผมบ่าวสุวัฒน์กุดหว้ากะลาไปส่ำนี้นะครับพี่น้อง อ่ะ ขอบคุณหลายครับ สวัสดีครับ